มนต์รักลูกทุ่งทองกวาวเดอะมิวสิคัล สวัสดีครับแบงค์เฉลิมรัตน์ครับแชมป์จากรายการเพลงเอกซีซั่น2วันนี้แบงค์ขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะฮะมากล่าวทักทายทุกๆท่านครับผมเป็นไงครับสนุกไหม สุดยอดนี่คือกำลังใจของเราครับทุกท่านเป็นกำลังใจของพวกเรานะฮะขอบคุณทุกๆรอยยิ้มทุกๆเสียงหัวเราะ แล้วก็ทุกๆคำชม ทุกๆอย่างที่ให้พวกเรามานะครับขอบคุณมากๆที่สำคัญขอบคุณที่สละเวลา มาชมพวกเรา นี้ในรอบนี้เรายังมีอีกหลายรอบนะครับวันที่ 3 9 10 11 นะครับยังจองผ่านไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้นะฮะเข้าไปเลยแล้วพิมพ์ มนต์รักลูกทุ่งทองกวาว The Musical นะครับ นั่นนะฮะ ครับนะฮะหรือโทรไปได้ 022623456 นะครับแล้วมาดูเราอีกเรายังมีปรับอีกเรื่อยๆนะครับผมรับรองว่า ไม่ซ้ำเดิมแน่นอนต้องมาดูหลายๆรอบ นะฮะ <laughs> เอาเป็นว่าไหนๆเราก็อยู่กันเยอะแล้วอยากจะให้ทุกคนยกโทรศัพท์ขึ้นมาฮะแล้วก็เปิดกล้องครับพวกเราบีบเข้ามาหน่อยครับ บีบเข้ามาบีบเข้ามาบีบเข้ามา มา ข้างหน้าครับข้างหน้าข้างหน้า ยกขึ้นมา mini heart ไม่พวกเรา mini heart คนดูไม่ต้อง ถ่ายอย่างเดียว 1 2 3 เจ๊ ครับผมข้างบนหน่อยข้างบน1 2 3โอ้อบอุ่นมากๆนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนอีกเอาอะไรเนี่ย ขอบคุณทุกคนอีกทีหนึ่งนะครับที่มาให้กำลังใจพวกเราหวังว่าคงจะได้เจอกันอีกในรอบต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับปลอดภัยนะฮะสวัสดีครับขอบคุณครับ